อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ของการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็การขับขี่ในระยะทางต่อการชาร์จ1ครั้งของตัว AION ES คันนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมกันค่ะ แต่ คันนี้ต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งอยู่ที่ 442 กิโลเมตรต่อการชาร์จนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมารับชม เวลาเปิดใช้มือด้านซ้ายค่ะ เพราะว่าตัวเปิดจะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็ใช้ตัวค้ำดึงขึ้นมาค่ะ นี่ ฟืบแล้วก็จะเห็นตัว มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้านั่นเอง มีแบตเตอรี่ในการชาร์จด้วย แล้วก็ระบบไหลเวียนของน้ำแต่ละระบบนั่นเองค่ะ ตัวขุมพลังค่ะขับเคลื่อนค่ะ power train ค่ะขับเคลื่อนล้อหน้า FWD ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะกำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 225 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง AC สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ค่ะ และรองรับการชาร์จด้วยไฟกระแสตรง DC สูงสุด 75 กิโลวัตต์นั่นเอง อย่างที่บอกไปว่า top ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ 442 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ความเร็วสูงสุด top speed ทำได้ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็แรงม้าก็ไม่ได้แย่นะ แรงม้าอยู่ที่ 136 แรงม้าค่ะ แรงบิดก็ 225 นิวตันเมตร ก็ถือว่าวิ่งได้ในระยะทางไกลเหมือนกัน คันนี้ก็ถือว่าอาจจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะ ราคา 850,000 บาทค่ะ ถ้าผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมรถคันนี้ค่ะ สามารถมาได้ที่โชว์รูมไอออนสาขาราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ไม่ได้มีแค่รุ่น ES อย่างเดียวนะ ยังมีในรุ่นของตัว Elite หรือว่าตัวพรีเมียมให้ได้รับชมกันแล้ว แล้วยังสามารถเข้ามาทดลองขับค่ะ ในนี้ได้อีกด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะ กับทางโชว์รูมไอออนสาขาราชพฤกษ์ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับคันนี้ค่ะ ตัว AION ES ราคา 850,000 บาทค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ